สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง หาดนรกสาบสวรรค์ เรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ได้เดินทางไปพักร้อนที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง เป็นที่ซึ่งห่างไกลจากผู้คน ระหว่างที่ทั้งสองกำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น ก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ได้มาป่วนพวกเขาทั้งสองคน และเริ่มจะทำเกินเลยไปเรื่อยๆ เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนต้องหนีเอาชีวิตรอด เปิดเรื่องมาเจนนี่ ผมจะเรียกเธอว่านางเอกเลยครับ เขากำลังสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง พอเลิกสอน เธอก็ได้วิ่งข้ามถนนมา เพื่อจะไปหาสามีของเธอ ชื่อว่าสตีฟ ผมจะเรียกเขาว่าพระเอกเลยนะครับ พระเอกกำลังนั่งดูแหวนแต่งงานที่ตัวเองได้ซื้อมา เพื่อที่จะขอนางเอกแต่งงาน พอนางเอกได้วิ่งมาหา พระเอกก็รีบซ่อนแหวนทันที ดูเหมือนว่าพระเอกกำลังจะเซอร์ไพรส์นางเอกแต่งงานครับ ทั้งสองคนกำลังจะขับรถไปตั้งแคมป์กันที่หนึ่ง ซึ่งที่พระเอกกำลังจะพาไปนั้น มันเป็นที่ห่างไกลจากผู้คนเอามากๆ พระเอกกับนางเอกได้แวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พอรุ่งเช้า พวกเขาก็ออกเดินทางไปต่อ พอพวกเขาสองคนได้มาถึง ก็ได้ขนของลงมาจากรถ เพื่อที่จะเดินไปทะเลสาบกัน ระหว่างทางนางเอกได้เห็นเด็กชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าอาดัม แล้วเธอได้ถามเด็กชายคนนั้นว่าปั่นจักรยานมาที่นี่คนเดียวเหรอ แต่กลับเป็นว่าเด็กคนนั้นได้ตอบกลับมาว่าแม่ของผมไม่ให้พูดกับคนแปลกหน้า ทั้งสองคนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็รีบเดินทางไปตั้งแคมป์กันต่อ พอพวกเขามาถึง ก็พบว่าที่นี่มันสวยงามเอามากๆ ทั้งสองได้นอนอาบแดดกันสักพัก ก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ได้ปั่นจักรยานมาที่ชายหาด แล้วเด็กพวกนั้นกำลังรุมรังแกอาดัมอยู่ และไล่ให้อาดัมออกไปจากทะเลสาบที่นี่ซะ พระเอกกับนางเอกที่ได้เห็นแบบนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะทั้งสองคนแค่อยากจะมาเที่ยวกันเงียบๆ พอเวลาได้ผ่านไป มีสุนัขของเด็กพวกนั้น วิ่งมาเห่านางเอก นางเอกได้ตกใจเอามากๆ ก็เลยไล่หมาตัวนั้นไป แล้วพระเอกได้ลงไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบ ก็ได้เห็นสุนัขตัวนั้นวิ่งมาเห่านางเอกอีกครั้ง พระเอกได้ขึ้นจากสระน้ำมา แล้วได้เดินไปต่อว่าเด็กพวกนั้น โดยที่เด็กพวกนั้นทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่ แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังอีก พระเอกเลยเดินไปปิดเครื่องเล่นเพลงของเด็กพวกนั้น แล้วบอกว่าช่วยไล่หมาพวกนายไปหน่อยได้ไหม และช่วยเบาเสียงเพลงของพวกนายด้วย โดยที่เด็กพวกนั้นไม่ฟังคำพูดของพระเอกเลย และได้ด่าและเยาะเย้ยพระเอกอีก พระเอกโดยที่เห็นว่าเป็นเด็กเลยไม่อยากมีปัญหา ก็เลยปล่อยเด็กพวกนั้นไป แล้วไปนั่งกับภรรยาของเขา เด็กเวรพวกนั้นได้เดินกลับไป ก่อนจะไป เด็กเวรพวกนั้นได้โชว์กระปูของตัวเองให้นางเอกดูด้วย พอตกดึกพระเอกกับนางเอกนอนอยู่ในเต็นท์ แล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาจากด้านนอก พอพระเอกออกไปดูก็ไม่พบอะไรเลย ตัดมารุ่งเช้า นางเอกที่ได้ออกมาดูอาหาร ก็พบว่าอาหารที่ได้เตรียมมามันบูดไปหมดแล้ว ทั้งสองคนเลยตัดสินใจขี่รถเข้าเมือง เพื่อที่จะไปกินอาหารเช้ากัน ทั้งสองคนได้เดินไปที่รถเพื่อจะไปในเมือง ก็พบว่ายางรถของพวกเขาดันรั่วซะแล้ว เลยเอายางอะไหล่มาเปลี่ยนแทน แล้วเดินทางไปกินข้าวกันต่อ แต่ระหว่างทางพวกเด็กเวรก็ได้ปั่นจักรยานมาตัดหน้ารถ แล้วได้บอกพระเอกว่าว่าไงคุณลุง ยางรถเป็นยังไงบ้าง พระเอกได้รู้ทันทีเลยว่าเป็นฝีมือของเด็กพวกนั้น ก็จะขี่รถตามไป แต่ก็ถูกห้ามด้วยนางเอก แล้วทั้งสองคนก็เลยไปกินข้าวกันต่อ พอกินเสร็จก็ขับรถมาที่ทะเลสาบเหมือนเดิม เพื่อที่จะไปเล่นน้ำกันต่อ แต่ระหว่างทางพระเอกได้เห็นรถจักรยานของเด็กจอดไว้อยู่บ้านหลังหนึ่ง พระเอกเลยลงจากรถไป เพื่อที่จะไปต่อว่าเด็กพวกนั้น แล้วก็จะไปบอกผู้ปกครองของเด็กด้วย พอพระเอกเดินเข้าบ้านของเด็กกลับไม่มีคนอยู่บ้านเลย ทันใดนั้นพ่อของเด็กได้กลับมาบ้าน ด้วยน้ำเสียงที่โมโห และน่ากลัวเอามากๆ พระเอกเลยขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน และได้ปีนหน้าต่างลงมาหานางเอก ทำให้พระเอกรู้เลยว่าครอบครัวของเด็กมีพ่อแม่ที่น่ากลัวและโหดเอามากๆ ขนาดพระเอกยังกลัวเลยครับ ทั้งสองคนเลยกลับไปที่ทะเลสาบกัน พระเอกกับนางเอกได้ไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน พอทั้งสองคนขึ้นมาจากน้ำ พระเอกกำลังหยิบแหวนแต่งงานขึ้นมา แต่ทันใดนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยนางเอก เธอได้พูดว่ากระเป๋าที่เราวางไว้ตรงนี้หายไปไหน พระเอกได้ยินแบบนี้ก็เลือกที่จะเก็บแหวนไว้ก่อน แล้วได้ช่วยกันหากระเป๋า ทั้งสองคนเลยเดินกลับไปที่รถ ก็พบว่ารถของพวกเขาได้หายไปแล้ว ทั้งสองคนได้รู้ทันทีเลยว่าเด็กพวกนั้นต้องเป็นคนขโมยไปแน่ พระเอกกับนางเอกได้ตัดสินใจเดินเข้าป่า เพื่อที่จะตามหาเด็กเวรพวกนั้น ทันใดนั้นก็มีรถของพระเอกพุ่งมา เพื่อที่จะชนพวกเขาสองคน แต่โชคยังดีที่พวกเขาหลบได้ทัน คนที่อยู่ในรถก็คือเด็กเวรพวกนั้น แล้วพวกเด็กเวรก็ได้ขี่รถหนีไป ทั้งสองคนเลยเดินตามหากันในป่าจนมืดค่ำ พระเอกก็ได้เจอกองไฟอยู่ที่กลางป่า และได้พบกับพวกเด็กเวรอีกครั้ง พระเอกได้พูดจาดีๆว่าเราขอกุญแจรถของพวกเราคืนหน่อย แต่ไอ้พวกนั้นกลับบอกว่าเราไม่ได้เอาไป และไม่ยอมให้กุญแจรถพระเอกง่ายๆ และเด็กคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าแก๊ง เขาชื่อว่าเบน ได้เดินมาหาพระเอกแล้วได้ถือมีดมา เพื่อที่จะแทงพระเอกอีกด้วย แล้วทั้งสองก็ได้แย่งมีดที่อยู่ในมือกันโดยที่พระเอกเป็นผู้ใหญ่กว่า เลยแย่งมีดจากมือเบนได้ เลยทำให้มีดไปปาดคอหมาของเบน เบนได้เสียใจเอามากๆ พระเอกได้บอกทันทีว่าเอากุญแจรถมา เดี๋ยวจะพาหมาไปส่งโรงพยาบาล เบนก็ยอมให้กุญแจไป แต่ถ้าว่าเบนได้พบว่าหมาของเขาได้ตายไปแล้ว เบนได้เสียใจมาก เลยจะแก้แค้นพระเอกให้กับหมาของเขา เลยสั่งให้พวกเพื่อนๆไปจับพระเอกกับนางเอกไว้ ทั้งสองคนก็เลยวิ่งหนีทันที พอวิ่งไปได้สักพักก็เจอรถของตัวเองอยู่ที่กลางป่า ทั้งสองคนไม่รอช้าก็รีบขึ้นรถแล้วขี่หนีไปทันที แต่ว่าเด็กเวรได้เอาก้อนหินมาทุบไฟหน้ารถของพระเอก ทำให้พระเอกมองไม่เห็นทาง เลยขับไปชนกับต้นไม้ นางเอกได้รีบลงมาจากรถทันที แต่ก็พบว่ากิ่งไม้แทงไปที่แขนของพระเอก ทำให้เขาออกมาจากรถไม่ได้ พระเอกเลยบอกให้นางเอกวิ่งหนีไปที่กลางถนน แล้วไปขอความช่วยเหลือ แล้วเธอก็รีบวิ่งหนีไปทันที ตัดมาที่พระเอก เด็กเวรได้จับพระเอกมามัดไว้กับตอไม้ โดยใช้ลวดหนามมามัดไว้ด้วย ทำให้พระเอกเจ็บปวดเอามากๆ แต่กลับเป็นว่านางเอก เธอได้แอบดูพระเอกอยู่ห่างๆ เบนได้ทำร้ายร่างกายพระเอกอย่างหนัก จนพวกเพื่อนๆได้บอกว่าพอเถอะ แต่เบนกลับบอกว่าถ้าเราไม่ฆ่ามัน มันจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกกับตำรวจ เบนได้ให้พวกเพื่อนๆใช้มีดมาฟันพระเอกคนละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะให้ทุกคนผิดเหมือนกันทั้งหมด โดยให้เพจ เด็กผู้หญิงมาอัดคลิปวิดีโอไว้ด้วย ทุกคนก็ได้ทำตามคำสั่งของเบนและได้ใช้มีดฟันพระเอกไปคนละหนึ่งครั้ง พระเอกได้เจ็บปวดเอามากๆ และนางเอกที่ได้เห็นคนรักตัวเองเจ็บปวด โดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ห่างๆ แต่ว่าพวกเพื่อนๆของเบนมันไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกครับ แต่ว่าเบนมันบังคับ เพราะทุกคนล้วนมีแต่ความอ่อนโยนทั้งหมด มีแค่เบนคนเดียวที่มันเป็นคนไม่ดีครับ พอเบนกำลังจะปิดชีวิตพระเอกนั้น นางเอกได้ใช้โทรศัพท์ตัวเอง เชื่อมต่อบลูทูธเข้าโทรศัพท์ของเบน แล้วได้ส่งข้อความไปว่า เก้าเก้าเก้า ก็คือเบอร์ตำรวจนั่นแหละครับ เบนได้รู้ทันทีว่านางเอกอยู่แถวนี้ พระเอกได้ตะโกนบอกว่ารีบวิ่งหนีไปเร็ว นางเอกก็ได้วิ่งหนีอย่างสุดกำลัง พวกเด็กเวรก็ตามมาติดๆ เธอได้วิ่งมาแอบบนหลังคาที่พักคนงานตัดไม้ แต่มันไม่มีคนอยู่เลย เพราะช่วงนี้มันเป็นวันหยุดยาวพอดี พวกเด็กเวรก็แยกย้ายกันตามหา แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ทุกคนก็แยกย้ายกันไป ส่วนพระเอกได้สลัดมือจนหลุดกับลวดหนาม แล้วรีบวิ่งเข้าป่าไปทันทีพอพระเอกวิ่งมาได้สักพัก มันบังเอิญมากที่ได้เจอกับนางเอกอีกครั้ง ทั้งสองก็พากันวิ่งไปแอบที่ศาลาริมน้ำ และนางเอกกำลังทำแผลให้พระเอกอยู่ แต่ว่ามีดที่พวกเด็กเวรได้ฟัน มันบาดไปถึงเส้นเลือดดำ พระเอกเลยบอกว่ารีบหนีไป ผมไม่รอดแน่ๆ นางเอกก็พยายามหยุดเลือดพระเอกเอาไว้ แล้วดันเจอแหวนแต่งงานในกระเป๋าพระเอก ฉากนี้ซึ้งเอามากๆ จู่ๆเด็กเวรได้มาพอดี ทั้งสองเลยลงไปแอบในน้ำทำให้เด็กเวรพวกนั้นหาเขาไม่เจอ พอพวกเด็กได้วิ่งไป นางเอกได้พาแฟนของเธอไปซ่อนในพุ่มไม้ แล้วตัวเธอจะไปหาคนมาช่วย พระเอกเลยบอกให้เธอวิ่งตามเสาไฟฟ้าแรงสูงไป มันจะพาเธอไปเจอกับถนน นางเอกรีบวิ่งไปทันที ก่อนที่สามีของเธอจะเสียชีวิต แต่ถ้าว่านางเอกวิ่งไปเหยียบกับไม้แหลม เลยทำให้ไม้นั้นปักทะลุเท้าของนางเอก และเธอได้กลิ้งตกป่าข้างทางไปนางเอกเลยต้องฝืนใจ ดึงไม้ที่ติดอยู่กับเท้าออกด้วยความเจ็บปวด เธอได้ตะเกียกตะกายปีนขึ้นมา จู่ๆอาดัมได้มายืนอยู่ตรงหน้าของเธอ นางเอกได้ขอความช่วยเหลือจากอาดัมทันที อาดัมอาสาที่จะพาเธอออกไป พอทั้งสองคนเดินมาได้สักพักกลับเป็นว่าอาดัมไม่ได้พาออกป่า แต่มันดันพามาที่ไหนไม่รู้ ทันใดนั้นพวกเด็กเวรได้ออกมาจับตัวนางเอกไว้ เพราะอาดัมมันเป็นเด็กดีเอามากๆ แต่มันดันเจอเบนข่มขู่ ทำให้อาดัมต้องทำตาม เบนได้บอกกับนางเอกว่าเราเจอตัวพระเอกแล้ว แล้วก็ได้ลากตัวพระเอกออกมา พวกเด็กเวรได้จับทั้งสองมาติดกับตอไม้ และได้ใช้น้ำมันราดไปที่ตัวของพวกเขาเพื่อที่จะเผาทั้งเป็น นางเอกได้สังเกตดูที่พระเอกก็พบว่าพระเอกเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว นางเอกเสียใจเอามากๆ เบนได้ใช้ให้อาดัมได้มีส่วนร่วมกับในการฆ่าด้วย เลยใช้ให้เขาเป็นคนจุดไฟเผา ถ้าอาดัมไม่ทำจะเจอเบนเผาไปด้วย อาดัมเลยจำใจต้องยอม เลยจุดไม้ขีดไฟไปใส่พวกเขาสองคนทันที แต่ไฟมันดันไปเผาด้านของพระเอกก่อน นางเอกได้ใช้จังหวะที่ไฟกำลังจะไหม้เชือกนั้น ดึงออกอย่างสุดชีวิต พอเธอหลุดออกมา ก็รีบวิ่งหนีไปทันที เบนได้ตะโกนบอกนางเอกว่า ถ้าเธอไม่กลับมา ฉันจะเผาอาดัมซะ แต่จะพูดยังไง นางเอกก็ไม่กลับมาครับเบนเลยใช้น้ำมันราดไปที่หัวของอาดัมแล้วก็จุดไฟเผาเขาทั้งเป็นทำให้อาดัมเสียชีวิตคาที่เลยครับพวกเด็กเวรก็ได้วิ่งตามมาติดๆนางเอกได้เข้าไปแอบในถังขยะพอพวกเบนตามมาก็ไม่พบกับนางเอกเลยแยกย้ายกันตามหาต่อพอนางเอกออกมาจากถังขยะได้ใช้ไม้ทุบกระจกแถวนั้นและได้หยิบกระจกมาเพื่อป้องกันตัวจู่ๆได้มีหนึ่งในเด็กเวรพวกนั้นได้เดินมาเขาชื่อว่าคูเปอร์นะครับคูเปอร์เขาเป็นเด็กดีเอามากๆและเขาได้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเลยเดินไปหานางเอกจากด้านหลังทันใดนั้นในหัวนางเอกมีแต่ความโกรธแค้นก็เลยใช้กระจกแทงไปที่คอของคูเปอร์จนเสียชีวิตแล้วนางเอกก็ได้วิ่งหนีเข้าป่าไปนางเอกได้เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปเหมือนกันแต่ทว่าการที่นางเอกได้ลงมือกับคูเปอร์ทำให้พวกเบนที่เดินมาเห็นศพของเพื่อนตัวเองก็ได้แตกคอกันทำให้โทนี่ชายร่างใหญ่กับเบนได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเบนที่ทนไม่ไหวก็เลยใช้หมัดสาวไปที่หน้าของโทนี่แล้วได้กระหน่ำต่อยที่หน้าของเขารัวๆจนโทนี่ได้สลบไปเพจเด็กสาวที่ได้เห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวกับการกระทำของเบนเลยวิ่งหนีเข้าป่าไปเพื่อที่จะกลับบ้านตัดมาที่นางเอกในที่สุดเธอก็วิ่งออกมาถึงถนนแล้วได้โบกรถเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือเธอพอนางเอกได้ขึ้นรถไปที่ชายคนหนึ่งผมจะเรียกเขาว่าพี่ชายนะครับพี่ชายที่ได้เห็นแบบนี้ก็ถามเธอว่าไปทำอะไรมานางเอกก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดพี่ชายเลยบอกว่าก่อนที่ผมจะพาคุณไปส่งโรงพยาบาลผมขอไปตามหาน้องชายของผมก่อนนางเอกก็สตันไปเลยครับแล้วก็ได้บอกอีกว่าน้องชายของผมไปเล่นในป่าเขายังไม่กลับบ้านเลยผมจะมารับเขาพอรถพี่ชายได้จอดเบนก็ได้เดินมาพอดีพี่ชายเลยลงไปคุยกับเขาและเล่าเหตุการณ์ว่าเจอผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในป่านางเอกที่ได้เห็นว่าน้องชายเขาก็คือเบนเลยรีบสตาร์ทรถพี่ชายและขี่หนีไปทันทีจู่ๆเพจวิ่งออกมาจากป่านางเอกที่ได้เห็นแบบนี้ก็ไม่ยอมที่จะเบรกแต่กลับเลือกที่จะพุ่งชนแทนทำให้เพจเสียชีวิตคาที่เลยครับพอนางเอกขี่มาได้สักพักดันเจอรถที่สวนมาตัดหน้าเธอทำให้เธอพุ่งไปชนกับกองฟางทันทีนางเอกได้เดินลงมาอย่างสะบักสะบอมมาที่บ้านหลังหนึ่งเธอได้ขอความช่วยเหลือจากคนพวกนั้นดูเหมือนว่าคนพวกนั้นกำลังจะปาร์ตี้กันอยู่และก็ได้ช่วยนางเอกเข้ามาในบ้านเธอก็ได้สลบไปพอตื่นขึ้นมามีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินมาต่อว่านางเอกเขาได้บอกว่ายายนี่ขโมยรถพี่ชายมาแล้วดันเอาไปชนนางเอกที่ได้ยินแบบนี้ได้สตันไปอีกครั้งที่ได้รู้ว่าคนที่อยู่ในนี้คือผู้ปกครองของเด็กทั้งหมดนางเอกเธอได้วิ่งไปแอบอยู่ในห้องน้ำทันทีทันใดนั้นเบนก็ได้กลับมาพ่อของเบนไม่รอช้ารีบพังประตูห้องน้ำเข้ามาทันทีนางเอกเธอเลยบอกว่าไม่ว่าเขาจะพูดยังไงกับคุณเขาโกหกคุณทั้งหมดเบนเหมือนจะบอกพ่อแม่ว่านางเอกได้ฆ่าคูเปอร์และก็ได้ขโมยรถขับไปชนเพจต่อคือทั้งบ้านที่เขาได้อยู่ก็มีพ่อแม่ของเด็กเวรทั้งหมดเลยครับพ่อของเพจที่ได้รู้ว่าลูกของเธอได้ตายไปแล้วก็เสียใจเอามากๆพ่อของเบนเลยไล่ให้เบนขึ้นไปบนบ้านแล้วคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดก็ได้มาจับหัวนางเอกกดน้ำแล้วหนังก็ตัดจบไปเลยครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังเลยครับหนังมันแค่ต้องการจะสื่อถึงคนที่เลี้ยงลูกไม่ถูกวิธีตามใจลูกตลอดแบบนี้ครับ เลยทำให้ลูกมันเสียคน และพ่อแม่ของเบน ถ้าดูจากในหนัง เขาเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์เอามากๆ เบนทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะตบตีเบนเลยครับ หนังมันแค่ต้องการจะสื่อให้กับสังคมรับรู้ครับ ว่าพ่อแม่ไม่ควรปล่อยปละละเลยเด็ก ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ